ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร Member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะกันในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย เนื้อหาการพยากรณ์ในคลิปของเราวันนี้ประกอบไปด้วย หนึ่ง ไฮไลท์คำทำนายเฉพาะราศี สอง ดูดาวจรที่ได้คู่บุญและก๊กเหล่าที่จะส่งผลดีในช่วงเดือนกันยายนนี้ สาม รายละเอียดเฉพาะของลักษณะราศีที่ทั้งที่มาที่ไปและการอ่านดาวเพื่อทำนายเรื่องที่น่าสนใจคือวาสนา การงาน การเงิน และความรัก เรามาดูกันเลยนะครับ ช่วงเวลาที่เราจะทำการพยากรณ์ในวันนี้คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ถึง สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงเวลาที่ไม่มีดาวยกย้ายราศี อันนี้ไม่นับดาวจันทร์ที่จะยกทุกๆสองวันครึ่งอยู่แล้วนะครับ
คำพยากรณ์สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมังกรช่วงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมถึง สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าชะตาจะโฟกัสเรื่องเงินเงินทองทองและการเงินในช่วงนี้ เสาราหูคู่มิตรตกภพการเงิน จะมีเรื่องยิ่งใหญ่เกี่ยวกับเงินทองและทรัพย์สิน อาทิตย์เสาร์คู่ธาตุไฟเล็งกันจะช่วยให้ตัดสินใจเรื่องเงินได้ดี มีโอกาสได้รับประโยชน์ทางเงินจากก๊กศักดินา เช่นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ หรือนโยบายของผู้บริหารระดับสูง ส่วนเรื่องงานจะเป็นดาวศุกร์ แล้วก็ไปเกี่ยวพันกับเรื่องความรัก จะได้ทำงานกับคนรักคนรู้ใจ เจ้าชะตาอินกับความรักในช่วงนี้ ศุกร์ได้รับอิทธิพลจากมฤตยู จะมีความรักชนิดนอกกรอบ เป็นความรักความไว้วางใจที่ลึกลับซับซ้อนเมื่อได้ฟังไฮไลท์กันไปแล้วต่อไปจะเป็นรายละเอียดที่มาของคำพยากรณ์ไปดูกันต่อเลยค่ะ
ช่วงเวลาที่จะพยากรณ์จะมีดาวที่เดินวิปริตอยู่สองดวง คือพุธเสริฐและเสาร์พัก ดาวพุธเดินเสริฐตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคม ไปจนถึง สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพุธคือการค้า การเจรจา การตกลงปลงใจ เมื่อเดินเสริฐก็จะส่งผลให้การพูดคุยตกลงค้าขาย เป็นไปอย่างรวดเร็วผิดปกติอาการแบบนี้ล่าช้าไม่ได้ เพราะจะไม่ทันการ หากมีการเจรจาตกลงอะไรในช่วงนี้ ก็ต้องรีบต้องเร็วถึงจึงจะได้ อีกดวงคือดาวเสาร์ เดินพักตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคม ไปจนถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ดาวเสาร์คือโทษทุกข์และความรอบคอบอดทน เมื่อเดินพักความทุกข์ก็จะคลาย หรือความเครียดก็จะหลบในให้เราได้พักกันบ้าง แต่ก็อย่าลืมไปว่าดาวเสาร์วิปริตจะทำให้ความรอบคอบอดทนก็จะหย่อนยานลงไปด้วย ต่อมาเราจะมาดูดาวที่ส่งผลดีในช่วงนี้ คือดาวคู่พฤหัสบดีเกต เป็นดาวคู่บุญ ส่งผลเป็นความเมตตา ให้การช่วยเหลือด้วยปัญญาบริสุทธิ์ไม่หวังผลสิ่งตอบแทน ห้าเก้า อยู่ร่วมกันที่ราศีมิถุน จะมีผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญมาช่วยเหลือ หรือจะมีการใช้ความรู้เฉพาะทางแบบผู้เชี่ยวชาญชำนาญการ ดาวคู่บุญ ห้าเก้า ส่งผลดีในราศีที่ดาวสถิตเอง และราศีที่ดาวโยกและตรีโกณไปถึง นั่นก็คือ มิถุน ธนู สิงห์ มีน กุม และตุล ส่งผลดีไปถึงหกราศีเลยนะครับ ดาวที่จะส่งผลดีชุดต่อมาคือ ดาวก๊กวิญญาณ เกิดขึ้นจากดาวพฤหัสบดีเกต หรือ ห้าเก้า ตรีโกณไปถึงราหู ซึ่งส่งผลดีที่ราศีกุม เกิดสิ่งที่ดีแบบก๊กวิญญาณ ห้าแปดเก้า คือการช่วยให้สมปรารถนาและแคล้วคลาดปลอดภัย ดาวก๊กวิญญาณ ห้าแปดเก้า นั้นส่งผลดีในราศีที่ดาวสถิตเอง และราศีที่ดาวโยกไปถึง คือราศีกุม สิงห์ เมษ ธนู สี่ราศีนะครับ มาดูกันต่อเนื่องเลยนะครับ จากหน้าที่แล้วจะมีดาวจรที่ได้รับอานิสงส์จากดาวก๊กวิญญาณที่ราศีกุมที่ได้รับผลดีงามตามไปด้วย นั่นคือ หนึ่ง ดาวเสาร์ที่เดินพักที่ราศีกุม กับดาวอาทิตย์และพุธหรือ หนึ่งสี่ ที่ราศีสิงห์ โคจรเล็งดาวเสาร์และราหูอยู่ และมี ห้าเก้า โยกหลัง ดาว หนึ่งสี่เจ็ด ที่เล็งกันนี้ หมายถึงกระบวนการคิด การตัดสินใจ การลงมือกระทำ และจะสำเร็จได้โดยมีผู้ใหญ่สนับสนุน ช่วงนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่ดี ในการตัดสินใจเรื่องต่างๆ ที่รีบและลงมือทำในทันที จะประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจนะครับ นอกจากนี้ยังมีดาวจรที่เห็นอีกก๊กหนึ่ง คือก๊กศักดินา อาทิตย์พฤหัสเสาร์หรือ หนึ่งห้าเจ็ด โยกถึงกัน ตามรูปเราจะเห็นได้ว่าก๊กศักดินามี center อยู่ที่ดาวเสาร์คือราศีกุม หลายคนอาจจะแย้งได้ว่าเสาพักทำให้ก๊กศักดินาแตก แต่เมื่อมีดาวก๊กวิญญาณมาส่งผลถึง แม้ดาวจะเดินวิปริต ดาวก๊กวิญญาณก็ย่อมที่จะประคับประคอง หรือจริงๆ เป็นการอุ้มแบบเด็กเส้น ให้สิ่งเหล่านี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ดังนั้นเมื่อดาวก๊กวิญญาณ ห้าแปดเก้า มาช่วยเหลือ ทั้งดาวชุด หนึ่งสี่เจ็ด ที่กล่าวถึงในหน้าที่แล้ว คือการตัดสินใจ ก็ดี ดาวหนึ่งห้าเจ็ดก๊กศักดินา คือชนชั้นบริหารระดับสูง ก็จะได้รับผลดีเช่นเดียวกัน แม้เสาจะเดินพัก คือท่านหัวหน้าตัดสินใจแบบมั่วซั่ว ค้านสายตา ขัดกับตรรกะเหตุผลที่คนทั่วไปเขาจะคิดกันก็ตาม แต่ผลก็จะออกมายังสำเร็จสมปรารถนาได้อยู่นั่นเอง
ในตอนนี้จะเป็นการพยากรณ์ด้วยดาวจรบวกเรือนชะตาเพื่อดูแต่ละภพว่ามีดาวใดจรเข้ามาส่งผลดีร้ายอย่างไรบ้างสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมังกรไม่มีดาวที่ภพตนุภพกดุมภะจะมีดาวเสาร์พักได้ทำเนียบเกษตรและดาวราหูได้เกษตรปกิณโชคเสาราหูเป็นคู่มิตรแต่เสาเดินวิปริตเรื่องเงินเงินทองทองจะมีเรื่องยิ่งใหญ่จะต้องไวต้องใช้ไหวพริบและมีความรอบคอบระมัดระวังให้ดีค่ะภพปุตตามีดาวมฤตยูทำนายว่าบุตรหลานลูกน้องอาเพศหายหน้าหายตาล้มหายตายจากกันไปหมดความหวังเป้าหมายล่มสลายไปจะต้องตั้งเป้าหมายขึ้นมาใหม่ภพต่อมาคือภพอริมีดาวพฤหัสและเกตจะต้องแก้ไขปัญหาโดยใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางหรือทำนายว่าจะมีผู้เชี่ยวชาญมาช่วยเราแก้ไขปัญหาอุปสรรคค่ะภพต่อมาเป็นภพปัตตนิมีดาวศุกร์ราชาโชคช่วงนี้เจ้าชะตา in love ให้ความสำคัญกับเรื่องความรักมีความสุขความทุกข์ไปกับคนรักคนสนิทภพต่อมาคือภพมรณะมีดาวอาทิตย์เป็นเกษตรและดาวพุธมหาจักรราชาโชคหนึ่งสี่แปลว่าเอกสารสัญญาไปตกภพมรณะจะมีการเซ็นสัญญาหรือเอกสารสำคัญในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพหรือจะมีการเซ็นสัญญาในแดนไกลหรือต่างจังหวัดอาจจะเป็นเอกสารเก่าๆเอกสารที่คนเขาไม่เอาแล้วเขาไม่ทำแล้วเจ้าชะตาจะต้องไปรื้อไปนำกลับมาทำใหม่ภพต่อมาคือภพสุภะมีดาวอังคารมหาจักรเจ้าชะตาคิดว่าจะต้องลงมือทำคิดว่าจะต้องเดินทางคิดว่าจะต้องต่อสู้ฟาดฟันในเรื่องต่างๆแต่แค่คิดก็เหนื่อยแล้วก็เลยยังไม่ได้ลงมือทำการพยากรณ์ด้วยดาวบวกเรือนชะตาก็ครบทั้งหมดแล้วนะคะต่อมาจะเป็นเรื่องดาวจรคู่บุญที่ราศีมิถุนและดาวจรก๊กวิญญาณที่ราศีกุมสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมังกรดาวคู่บุญตกภพอริทำนายว่าจะได้ใช้ความสามารถความเชี่ยวชาญในการแก้ไขปัญหาหรือจะมีผู้เชี่ยวชาญมาช่วยในการแก้ปัญหาทำให้เราได้รอดพ้นจากอุปสรรคต่างๆต่อมาคือดาวก๊กวิญญาณตกภพกระดุมพระทำนายว่าจะได้เงินได้ทองก้อนใหญ่เป็นเงินที่มาได้ยากเป็นเงินที่ต้องอดทนรอมานานแล้วเป็นเงินที่ได้มาเพราะความเสี่ยงต่อมาเราดูดาวจรหนึ่งสี่เจ็ดและหนึ่ง ห้าเจ็ด หรือก๊กศักดินา มี center อยู่ที่ราศีกุม แล้วก็มีดาววิญญาณคอยช่วยเหลือสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมังกรเราจะเห็นว่า หนึ่งสี่เจ็ด อยู่ที่ภพกระดุมพระมรณะ จึงทำนายว่าการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องการใช้เงิน ไปในเรื่องความเจ็บป่วย ใช้เงินเพราะเรื่องสุขภาพ หรือเรื่องเงินเก่าๆ พอคิดแล้วจะทำได้ทันทีและมีผู้ใหญ่สนับสนุน ต่อมาเป็นดาวก๊กศักดินา หนึ่งห้าเจ็ด มี center อยู่ที่ภพกระดุมพระ จึงทำนายว่าผลของนโยบายจากผู้บริหารระดับสูง หรือก๊กศักดินา จะมาส่งผลดีถึงเรื่องเงินทองทรัพย์สินของเราค่ะ ต่อมาจะเป็นการพยากรณ์เรื่องที่น่าสนใจ คือวาสนาการเงินการงานและความรักนะคะ เรามาดูเรื่องแรกกันก่อน คือเรื่องวาสนาหรือเรื่องตัวเราเอง อันดับแรกเราดูดาวที่ลัคนานะคะ คนลัคนาราศีมังกรไม่มีดาวจรที่ลัคนา เราก็ดูจากเจ้าเรือนเกษตร ก็คือดาวเสาร์จรไปเข้าภพกระดุมพระหรือการเงิน เจ้าชะตาจึงให้ความสนใจในเรื่องเงินเงินทองทองทรัพย์สินมากเป็นพิเศษในช่วงนี้ อันดับต่อมาเรามาดูดาวที่โยกถึงลัคนา จะเห็นว่ามีดาวศุกร์เล็ง ศุกร์นั้นเป็นตัวแทนของความรักและเงินทอง มีอังคารมฤตยูตรีโกณเข้ามาถึงลัคนานะคะ เป็นสามหกศูนย์ทำนายว่าเจ้าชะตาไม่อยากไปไหน ช่วงนี้มีเพื่อนมาก เป็นที่รักของเพื่อนฝูง ได้รับความไว้วางใจให้เป็นผู้นำ ทำในเรื่องใหญ่ๆ เรื่องแมสนะคะ เกี่ยวกับคนจำนวนมาก หรือทำในเรื่องที่ลึกลับ เรื่องต่อมาจะเป็นเรื่องงาน เราก็ดูดาวที่ภพกัมมะ สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมังกรก็ไม่มีดาวที่ภพกัมมะ แล้วก็พิจารณานะคะ เจ้าเรือนเกษตรเป็นดาวศุกร์ จรไปเข้าภพปัตตนิ การงานก็เลยไปอยู่กับคนรักคนรู้ใจ เป็นงานที่คุ้นเคยทำอยู่เป็นประจำ ได้ราชาโชคคือไม่ต้องลำบากเหนื่อยกาย แต่ต้องคิดต้องวางแผนนะคะ ทำงานแล้วก็คิดถึงเรื่องเงิน เพราะว่าเป็นดาวศุกร์นั่นเองค่ะ เรื่องต่อมาจะเป็นเรื่องเงิน เราก็มาดูดาวที่ภพกระดุมพระ แล้วก็ดาวที่โยกถึงนะคะ สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมังกร มีดาวคู่มิตร เสาราหูตกกระดุมพระ การเงินจึงมีเรื่องที่ยิ่งใหญ่ หนึ่งสี่เจ็ด ทำให้การตัดสินใจเรื่องเงินทำได้ดีและมีผู้ใหญ่สนับสนุน การเงินก็ได้ผลดีมาจากก๊กศักดินาด้วย หมายถึงได้รับผลดีเรื่องการเงินจากเจ้านายผู้ใหญ่ในระดับบริหาร หรือนโยบายจากข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ มีก๊กวิญญาณส่งผลถึงดาวเสาร์ หมายถึงเงินที่อดทนรอมานาน ก็จะได้สมตามความปรารถนานั่นเองค่ะ เรื่องต่อมาคือเรื่องความรักนะคะ ก็จะดูดาวที่ภพปัตตนีและดาวที่โยกถึง สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมังกรมีศุกร์ราชาโชคจรเข้าภพปัตตนีมฤตยูโยกหลังและอังคารโยกหน้า เจ้าชะตาอินกับคนรักและความรัก เรื่องงานก็มาเกี่ยวพันกับคนรักคนรู้ใจซะด้วย ความรักช่วงนี้จะมีแนวคิดแปลกๆ คิดนอกกรอบ เช่นเป็นความรักที่ไม่เปิดเผย รักคนมีเจ้าของ เป็นที่รักที่ไว้วางใจ แต่ก็แสดงออกไม่ได้ เป็นเรื่องลึกลับซับซ้อนเข้าใจยากทีเดียว
ทีมงานตาณฑวะก็ขอจบการพยากรณ์ดาวจรเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ทีมงานก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ารายการของเราจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย สุดท้ายนี้ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดสนับสนุนให้กับแฟนๆรายการได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา และปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย มีความสุขกันทุกๆท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ